รับ iPhone 13 Pro Max ทุกสัปดาห์ แอดไลน์เลยที่ @bkk999th หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ สวัสดีครับพบกับสุริคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ โรนัลโด้-แม็กไกวร์คัมแบ็กสอง line up แมนยูบูอาร์เซนอล โดกัปตัน comeback คาดการณ์11ตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมรับมืออาร์เซนอลเชื่อคริสเตียโนโรนัลโด comeback ตัวจริงเช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่พ้นโทษแบนแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการเยือนของอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 2 ธันวาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือตี 3:15 นาฬิกา โดยเกมนี้นะครับปีศาจแดงยังคงจะให้มาเคอร์คลิกทำหน้าที่คุมทีมข้างสนามต่อไปเนื่องจากราล์ฟ รังนิกผู้ช่วยผู้จัดการทีมชั่วคราวคนใหม่ยังอยู่ในขั้นตอนขอต่อวีซ่าการทำงานในแดนผู้ดีแต่ก็ยังคงอยู่เบื้องหลังในการตัดสินใจเลือกทีมนะครับและมาดูเกมบนอัฒจันทร์ในเกมนี้อีกด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานปอมวารอเฟวารานและเอนิสันคาวานี่ที่มีการบาดเจ็บรบกวนรวมทั้งต้องเช็คฟิตลุคชอที่มีการบาดเจ็บกระทบกระเทือนที่ศีรษะอย่างไรก็ตามปีศาจแดงได้ตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ปะกำลังกัปตันทีมคืนสนามหลังพ้นโทษแบนมา1นัดเรียบร้อยแล้วและคาดการณ์กันว่า11ตัวจริงที่จะได้ลงสนามในระบบ 4-2-3-1 คงมีหน้าตาดังนี้นะครับ เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็ยังคงเป็นดาบิด เดกาในทวารทีมชาติสเปนเหมือนเดิมหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอดทั้งฤดูกาลนี้ส่วนแผงแบ็คโฟให้อารอนวานปิสกายืนเป็นแบ็คขวาขณะที่ลุคชอน่าจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับลงเล่นแทนอเล็กซ์เตเลสในตำแหน่งแบ็คซ้ายโดยมีวิกตอร์ลินเดลอฟกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นคู่เซนเตอร์แบ็กส่งผลให้เอริกเบยี่ต้องกลับไปนั่งเป็นตัวสำรองตามเดิมขณะที่มิดฟิลด์คู่กลางก็ยังคงเป็นเฟสลงเล่นร่วมกับสกอตต์แม็กโทมิเน่ตามเดิมโดยยืนอยู่ข้างหลังบรูโน่ ฟ ร์นันด์สที่จะคอยทำหน้าที่ปั้นเกมส่วน3แนวรุกนะครับส่งจาดอน ซานโชที่กำลังทำงานได้ดีเยี่ยมและยิง2นัดติดต่อกันลงมาลากเลื้อยเป็นปีกขวาขณะที่มาคัส แรชฟอร์ดรับบททางฝั่งซ้ายโดยมีคริสเตียโนโรนัลโดกลับมายืนเป็นกองหน้าตัวเป้าหลังโดนรอบเป็นแค่ตัวสำรองในเกมเสมอกับเชลซีนะฮะ ภายใต้ระบบนะครับ 4-2-3-1 นะฮะ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไร โผล่รังผีครั้งแรกรังนิกจอเข้ามาดูเกมแมนยูบูอาร์เซนอลหลังมีภาพเหยียบโรงละครแล้วมาแน่เกมผีบูเบิร์นสื่อของอังกฤษรายงานมาว่ารับดังนิกผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์จะปรากฏตัวในเมืองผู้ดีที่โอลด์แทรฟฟอร์ด จะนั่งดูเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ปีศาจแดงมีกำหนดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอาร์เซนอลในวันพฤหัสบดีนี้แม้จะยังคุมทีมไม่ได้ก็ตาม หลังจากมีภาพหลุดที่เจ้าตัวนะครับอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ได้รับการแต่งตั้ง กุนซือเลือดน้อยเข้ามารับงานคุมทีมปีศาจแดงเป็นจนจบซีซั่นแล้วนะครับแต่ยังไม่สามารถเริ่มต้นทำงานได้เนื่องจากต้องรอรับ Work Permit ซึ่งล่าช้าเกินเหตุเนื่องจากระยะหลังเขาไม่มีผลงานในการคุมทีมโดยหันไปรับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาการกีฬาของโลโคโมทีฟมอสโกสโมสรในลีกรัสเซียต่อกรณีดังกล่าวครับส่งผลให้ไมเคิล คาริกผู้ช่วยของโอเลกานาโซชาอดีตนายใหญ่คนก่อนจะได้คุมทีมต่อเป็นอีกเกมที่3นะครับเพื่อรอให้รังนิกได้ประเดิมคุมทีมซึ่งแมนเชสเตอร์มั่นใจว่าอดีตโค้ชทีมของอาบาลิซิกจะได้ work permit ในไม่ช้านี้จากการมีข้อยกเว้นกรณีพิเศษ กระทั่งล่าสุดนะครับล่าสุดเมื่อวันที่1เดอะซันนะครับรายงานว่า กุนซือในวัย 63 ปีก็ได้เดินทางมาที่อังกฤษแล้วและมีผลตรวจโควิดเป็นลบโดยโลกโซเชียลมีเดียก็ได้เผยภาพมุมไกลที่เจ้าตัวปรากฏในที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ได้รับการแต่งตั้งเคียงข้างจอห์นสเมอร์ทัพผู้อำนวยการฟุตบอลแมนยูขณะเดียวกันเดลิสตาร์ได้รู้ว่าลังนิกซึ่งจะยังคุมทีมลงสนามและคุมทีม2ไม่ได้เช่นกันนะฮะแต่จะปรากฏตัวบนอัฒจันทร์ของสนามในถิ่นโรงละครแห่งความฝันในวันพฤหัสบดีนี้เพื่อเข้ามาดูเกมระหว่างแมนยูพบกับอาร์เซนอลและตั้งความหวังที่จะได้ทำงานในนัดแรกในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งจะต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์นี้นะฮะ คุยกันหรือยังคาริกตอบชัดถึงรังนิกนายใหม่แมนยูเคลียร์ชัดไมเคิลคาริกนะครับผู้จัดการทีมขัดทัพของแมนเชสเตอร์ยืนยันชัดเจนยังไม่ได้คุยอะไรกับราล์ฟ รังนิกเลยนับตั้งแต่โค้ชชาวเยอรมันได้รับตำแหน่งผู้จัดการทีมปีศาจแดง รังนิกยังไม่สามารถประเดิมทำงานได้และจะยังคงเป็นอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษที่จะพาทีมลงบู๊กับอาร์เซนอลเกมพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันพฤหัสบดีนี้อย่างไรก็ดีนะครับสื่อมวลชน อดถามคาริกไม่ได้ว่าได้มีการพูดคุยกับกุนซือคนใหม่บ้างหรือยังโดยเชื่อว่ารังนิกจะมีอิทธิพลให้คำแนะนำกับคาริกในการจัดทีมลงสนาม โดยคาริกกล่าวว่าผมยังไม่ได้คุยกับเขาเรายังไม่ได้คุยอะไรกันเลยมันติดขั้นตอนของกระบวนการเรื่องของ Work Permit เรายังคุยกันไม่ได้คาริกเอ่ยเมื่อวันที่1ธันวาคม เราจะเดินหน้ากันต่อไปมันเป็นไปได้ด้วยดี2เกมที่ผ่านมาและหวังว่ามันจะเกิดขึ้นอีกในวันพรุ่งนี้นะครับขณะเดียวกันคาริกซึ่งยืนยันว่าการ drop คริสเตียโนโรนัลโดในเกมเสมอกับเชลซี 1-1 ไม่น่าจะมีดราม่าเนื่องจากไม่ใช่การตัดสินใจที่ใหญ่โตอะไรเลยก็ได้เอ่ยการยกย่องกรณีของเฟร็ดเป็นกรณีพิเศษอีกด้วยแม้แฟนบอลปีศาจแดงไม่ปลื้มฝีเท้าของพ่อค้าแข้งทีมชาติบราซิล ทุกคนมองข้ามไปว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีของทีมชาติบราซิลผู้คนมองไม่ออกนะครับว่าเขากระหายที่จะลงเล่นเพื่อทีมเขามีอาการข้อเท้าพลิกในช่วงครึ่งแรกกับบียาร์เรอัลผมเห็นนักเตะหลายรายเดินออกมาจากอาการบาดเจ็บแบบนั้นแต่เขาเล่นต่อแม้ว่าจะมีการบวมช้ำ ไม่มีทางเลยที่เขาจะพลาดเกมหน้ามันเป็นเรื่องของจิตใจเขานำสิ่งนี้มอบให้กับทีมอย่างมหาศาลผมชอบมากมาย เอาใจก็น่าดูปวดเม็ดเงินแมนยูเทให้รังนิกเสริมทัพปีใหม่เทเงินพร้อมช็อปยังไม่ทันได้เริ่มคุมทีมรับรังนิกกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ก็มีเงินรอท่านอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วจากสื่ออังกฤษแฉว่าปีแสดงพร้อมเทเงินให้กับเขาช้อปปิ้งนักเตะใหม่ในเดือนมกราคม ผู้จัดการทีมเยอรมันนะครับยังต้องรอรับ work permit ก่อนที่จะคุมทีมลงสนามได้แต่ถึงขณะนี้เขาก็เดินทางมาถึงอังกฤษแล้วและเข้าเยี่ยมชมสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วเช่นเดียวกันอย่างไรก็ดีนะครับระหว่างรอลุ้นว่าจะได้เริ่มต้นงานใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกในนัดต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์นี้หรือไม่รังนิกจะเข้าเยี่ยมชมสนามซ้อมที่คาร์ริงตันอีกด้วยและพร้อมกันนี้เดอะมิเรอร์ก็ได้ระบุว่า นายใหญ่จากแดนไส้กรอกจะได้รับการบอกกล่าวจากสโมสรแล้วว่าเขาจะมีเงินให้ใช้จ่ายในการเสริมทัพในช่วงปีใหม่สูงถึง100 ล้านปอนด์ราว 4,550 ล้านบาทต่อการหมายมั่นปั้นมือคว้านักเตะใหม่ของอดีตกุนซืออาบาเลซิกคาดการณ์กันว่าเขาเล็งดึง2กองกลางเด็กเก่าของเขานะครับทั้งอามาดูไฮดาร่าและคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเข้ามาร่วมทีมกันที่โรงละครแห่งความฝันในเดือนหน้าและจ้องคว้าตัวเออร์ลิง บอลฮาแลนด์หัวหอกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากสมัยที่เขารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของเรดบูลซัลซ์บวร์กดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ค้าเกือกับสโมสรในออสเตรียก่อนที่จะถูกขายให้กับสีเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี 2020 ด้วยค่าตัวเพียงแค่18 ล้านปอนด์ราว 815 ล้านบาทอันหนึ่งฮาแลนด์นะครับในวัย 21 ปีนะครับก็ตกเป็นข่าวว่ามีค่าฉีกสัญญา 63 ล้านปอนด์ราว 2,853 ล้านบาทซึ่งมีผลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 2 ธันวาคมนะครับ